ายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อย่างที่บอกไว้นะว่าวันนี้เราก็จะมาทำเมนูที่เกี่ยวกับบะหมี่บะหมี่อีกก็ยังเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทอดกรอบราดหน้าไก่โลกันที่เป็นโลกันเนี่ยครับเพราะว่ามีรุ่นพี่ของพี่อยู่ที่อังกฤษแล้วเขาทำราดหน้าอร่อยมากแล้วเขาจะทำราดหน้าโลกันคือเขาจะใส่พริกสดลงไปด้วย
ครับ
แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยครับเราจะลวกแป๊บเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเส้นเนี่ยมาทอดกรอบเส้นต้มได้สักแป๊บหนึ่งนะอย่าให้เละนะครับเนี่ยลวกออกมาแค่นี้พอละปุ๊บปิดไฟเลยเราพักเอาไว้ก่อน น้ำมันพืชที่เราใช้นะฮะก็เป็นน้ำมันพืชที่ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่อมน้ำมันแถมมีประโยชน์ด้วยกระทะนี้ก็จะเป็นกระทะอเนกประสงค์นะครับทำได้ทั้งทอดอบตุ๋น ได้หมดเลยมันเพิ่มความร้อนได้อย่างรวดเร็ว
อืม
เรามีไก่ ไก่ที่เราใช้นะฮะก็เป็นไก่ที่สดนะฮะมีคุณภาพสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับผมมั่นใจได้เลย แสดงว่าเป็นคนที่ทำอาหารบ่อยเหมือนกันนะเมื่อก่อนช่วยคุณที่บ้านมาครับ
ที่บ้านขายหมูครับเป็นเคียงหมูครับก็จะชำแหละกระดูก
อ๋อ นอกจากยำแหนมแล้วก็ชำแหละด้วย
ชำแหละด้วยครับ
สุดยอดอ่ะ เครื่องปรุงนะเราจะมีซีอิ๊วขาวนะฮะซอสปรุงรสนะครับผมมีพริกไทยเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยแล้วก็มีผักกาดดองและพริกขี้หนูอ่ะถือได้ละพี่ถือแค่นี้
ได้เลยโอเค <laughs> คุ้มมากครับ
ครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะ
ครับ
เราก็น้ำมัน ตอนนี้ก็กระเทียม ลงไปผัดก่อนเลยนะฮะ ครับพอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีนิดนึงปุ๊บก็เอาเนื้อไก่ของเราเนี่ย ลงครับ มาปั๊บ นะครับพอผัดได้สักแป๊บหนึ่งนะพอเนื้อไก่เริ่มเปลี่ยนสีก็ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสเนี่ยเราจะใส่ทุกอย่างเนี่ยกับ น้ำมันหอยเนี่ยอย่างละช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะเลยฮะ
หอมแล้วครับ
หอมไหมฮะ ตอนนี้ก็เต้าเจี้ยว
ครับหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนครับ ปั๊บ
โอเค
เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะฮะ นิดเดียวพอเพราะทุกอย่างเนี่ยเค็มอยู่แล้วพริกไทยดำนะฮะก็แล้วแต่ชอบเพิ่มเข้าไป ไฮไลท์ของเรา พริกขี้หนูครับใส่ลงไปเอ๊บประมาณขนาดนี้คราวนี้เราก็เอาคะน้าของเรา คราวนี้ก็เติมน้ำครับ ครับ เข้าให้
อืม
คราวนี้เดี๋ยวพอรอจนเดือดปุ๊บเราก็เอาแป้งข้าวโพดเนี่ยผสมในน้ำสักถ้วยหนึ่งคราวนี้ก็คนเลยครับ yes sir แล้วแต่ว่าคนจะชอบเหนียวมากหรือว่า ไม่มากก็แล้วแต่ ในระหว่างนี้นะครับเราก็มี ผักดองของเรา ฟ้าใส่เข้าไป และที่สำคัญน้ำผักดองนะครับผม ใส่ลงไปสัก รสชาติ
อืม
นะ อ่าครับ นะฮะก็ใส่น้ำลงไปปั๊บ
อย่าลืมนะครับถ้าทานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ ไปดูสี่แผ่นดินกันนะครับ
ครับผม
<laughs>
<laughs> ชิมเลยดีกว่า
ได้เลยครับ อืม
เมื่อมีกลิ่นสำเร็จรูปมันก็ จะมี
อีกอีกอีก
รสชาติของเขาอยู่แล้ว
อีกแบบหนึ่ง
ผักดองก็ประหลาดนะเข้ากันได้ลองไปทำกันดูนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับครัวปูนสามหกศูนย์จากคุณถาวรขอบคุณน้องตูมตามมากที่มาอยู่เป็นเพื่อนสองวันขอบคุณมากนะครับผมอาทิตย์หน้าเราทำอะไรจะเป็นเมนูอะไรก็จดสูตรกันเอาไว้จะเจอกับแขกรับเชิญคนไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันพฤหัสกับศุกร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
สนใจสูตรอาหารในรายการติดต่อมาได้ที่ Facebook ครัวแล้วแต่